สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว expansion pack EP ที่ 2 นะครับ จาก EP ที่แล้วเราได้ทำการบอกข้อดีข้อเสียของ expansion pack ของ Get to Work จนถึง Get Famous เนาะ ในวันนี้เราก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียของ Island Living จนถึงภาค High School Year นะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับทุกคนเราจะบอกว่าตัวละครที่เราใช้เนี่ยเป็นของคุณไมค์นะครับ คุณไมค์ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ช่องทาง description สำหรับการติดตามผลงานของคุณไมค์นะครับ ก็ในวันนี้เนาะก็เราก็จะมารีวิว Island Living จนถึง High School Year เนาะเป็นข้อดีข้อเสียนั่นเองก็ไปดูคลิปกันเลยสำหรับภาคนี้นะครับก็คือภาค Island Living ที่มาช่วงในมิถุนายน 2019 เป็นภาคเสริมที่ 7 ของ Expansion Pack นะครับ ภาคนี้เราจะพาซิมไปเกาะสวยๆ เล่นน้ำดำน้ำเรียนรู้วัฒนธรรมเกาะ ทำงานอาสา แล้วก็เป็นชีวิตที่ชิลๆนะครับ มันก็จะเป็น feel ที่เราอยู่ที่ทะเล แล้วก็แบบเหมือนทำกิจกรรมก่อปะการัง หรือว่าแบบไปดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก่อกองทรายอะไรอย่างงี้นะครับ ก็แล้วเราก็สามารถเก็บขยะที่ชายหาดได้ด้วย แล้วก็ส่วนตัวนะภาคนี้คนที่ชอบ feel นางเงือกหรือว่าชอบ feel แบบทะเลอะเราเชื่อว่าทุกคนชอบภาคนี้มากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูข้อดีข้อเสียของภาค Island Living กันเลยนะทุกคนสำหรับข้อดีข้อเสียของภาค Island Living นะครับ ข้อดีก็คือมี map ใหม่ก็คือซูรานีนะครับ ที่สวยงามและแปลกใหม่ในธีมเกาะเขตร้อน ก็คือเหมือนทะเลเลยอะทุกคนแบบก็จะแบบร้อนอะไรอย่างงี้แบบให้มีความอากาศร้อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เพิ่ม mermaid หรือว่านางเงือกนะครับ เป็นตำนานของเกาะเนาะเป็นตำนานของเกาะ Island Living แล้วก็มีระบบที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของเกาะได้ ใช่ก็คือเหมือนว่าประมาณเราสามารถเก็บขยะที่ชายฝั่งได้คือช่วยรักษาความเป็นอยู่ของเกาะได้นั่นเอง เพิ่มกิจกรรมทางน้ำ เช่นพายเรือ ว่ายน้ำกับโลมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ไอเทมในภาคนี้จะเป็นธีมทะเลทราย และก็ชนบทที่ผ่อนคลายและดูอบอุ่นนะครับสำหรับข้อเสียของภาค Island Living นะคะเผ่าพันธุ์ Mermaid มีฟีเจอร์การเล่นที่ค่อนข้างตื้นและจำกัด ส่วนตัวเราว่ามันก็อาจจะจำกัดในบางฟีเจอร์ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบ Mermaid หรืออะไรอย่างนี้ไม่น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะอินกับภาคนี้ ส่วนตัวเราก็ชอบ เพราะว่าเมืองถือว่าสวยมากๆ กิจกรรมทางน้ำบางอย่างอาจจะรู้สึกซ้ำซากและใช้เวลานาน อันนี้เราส่วนตัวเราก็ใช่นะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ซ้ำซากไปอะไรอย่างนี้เนาะ สภาพอากาศในสุรานีมักเป็นแดดจ้าทำให้ขาดความหลากหลายทางสภาพอากาศ อันนี้ก็สำหรับเราไม่ได้รู้สึกว่าเป็นข้อเสียอะไรขนาดนั้น แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีแดดจ้ามากกว่าความ มีหิมะอะไรอย่างงี้มันไม่มีแล้วแหละทุกคนเพราะเป็นเมืองร้อนอะไรอย่างงี้เนาะ อาชีพใหม่บางชีพนะทุกคน อาจจะไม่น่าดึงดูดเท่าที่ควร สำหรับเราก็ไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่ส่วนมากภาคเสริมที่เราจะเล่นหรือว่าที่เราจะไปทำงานส่วนมากก็จะมาจาก Get to Work บ้าง Get Famous ที่เป็นพวกแบบ ดาราเป็นหมออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีบั๊กเกี่ยวกับน้ำหรือว่าปฏิสัมพันธ์กันที่ทะเล ก็มีจริงๆก็คืออาจจะ บั๊กโลมาบ้างเรียกไม่มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนี้สำหรับ Island Living นะ ภาคเสริมต่อมานะครับทุกคนคือภาคเสริม Discover University นะครับมาในช่วงพฤศจิกายน 2019 เป็น expansion pack ที่ 8 นะครับ ก็ สำหรับ Discover University ชื่อก็บอกแล้วเนาะมันก็จะเกี่ยวกับพวก ชีวิตในมหาลัยนะครับเราก็จะสามารถพาซิมไปเรียนในมหาลัยทำกิจกรรมชมรมต่างๆหรือว่าไปสอบหรือปาร์ตี้มหาลัยที่สนุกตรงที่ ชีวิตวัยรุ่นเต็มไปด้วยที่เรื่องราวและกิจกรรมและเพื่อนใหม่ๆนะทุกคน ส่วนตัวนะภาคนี้เราชอบอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมุติเราเรียนจบปริญญาสมมติปริญญาที่เกี่ยวกับหมอเวลาเราออกมาทำงานอะทุกคนเราจะสามารถได้เงินเดือนสูงโดยที่เราเป็นแบบ feel ผู้เชี่ยวชาญตอนแรกที่เราไม่ได้เรียนหมอเรียนอะไรมามันก็จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแต่พอเราเรียนมาเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหมอเลยมันจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นแต่ว่าระบบในเนี้ยก็จะมี feel ถ้าสมมุติเรามีเงินไม่พอในการเรียนเราก็สามารถกู้ยืมได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูข้อดีและข้อเสียกันเลยนะทุกคน ข้อดีและข้อเสียของ Discover University นะครับข้อดีเลยก็คือ เพิ่มมหาวิทยาลัยที่เล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็สามารถเข้าเรียนได้ เข้าหอพักได้มีกิจกรรมให้ทำแต่ว่าเราขอเน้นย้ำอย่างหนึ่งนะก็คือการเข้าเรียนเราจะไม่สามารถเข้าเรียนไปกับซิมได้ไม่เหมือนกับภาค High School Year นะเดี๋ยวเราขอพูดเรื่องข้อดีก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึก แล้วก็ การเรียนจบในสายอาชีพที่ต้องการจะนำไปสู่การทำงานในระดับที่สูงขึ้นก็เหมือนที่เราบอกในตอนแรกว่าถ้าสมมุติเราจบหมอ ปริญญาหมอมาเราก็สามารถทำงานโดยที่เราสามารถทำงานในขั้นที่สูงขึ้นไปได้และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมานั่นเอง แล้วก็มีกิจกรรมโซเชียลในมหาวิทยาลัยเช่นการโต้วาทีการเข้าสังคมแบบ roommate เพิ่มทักษะใหม่ๆเข้ามานั่นเอง แล้วก็มี item ใน ธีมวัยรุ่นเนาะทุกคน สามารถเอาไปใช้ได้ง่ายด้วย แล้วก็ข้อเสียนะครับทุกคนการเรียนอาจจะมีภาระ การบ้านมากมายอาจจะทำให้รู้สึกว่าเป็นภาระในการเล่น ถ้าใคร ชอบภาคเสริมเนี้ยเราว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกเป็นภาระอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้เราคิดว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็มี map ใหม่นะครับทุกคนเป็น Bike Shelter ที่มีขนาดเล็กและ จำกัดแล้วก็มีพื้นที่เฉพาะในวิทยาลัย ก็อาจจะจริงเพราะว่ามันไม่ได้แบบเข้าได้ทุกอย่างในนั้นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีระบบ robot หรือว่าหุ่นยนต์ที่เพิ่มเข้ามาฟีเจอร์น้อยกว่าหุ่นยนต์ในภาคก่อนๆการจัดการหอพักและ roommate บางครั้งอาจจะทำให้เกิด bug หรือปัญหาด้านความสัมพันธ์ แล้วก็การเดินทางไปกลับระหว่างมหาวิทยาลัยกับบ้าน หลักค่อนข้างวุ่นวาย ใช่ มันจะวุ่นวายหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Discover University นะครับ แล้วก็ภาคต่อมานะครับทุกคนคือ Eco Lifestyle มาในช่วงมิถุนายน 2020 นะครับ ก็ สำหรับเรา นะ Eco Lifestyle เป็น expansion pack ที่ 9 แล้วก็ ความคิดเรานะ expansion pack เนี้ย หรือว่า Eco Lifestyle อ่ะ เรารู้สึกว่ามันเล่นยากตรงที่ว่ามันต้อง แบบบริหารหลายๆอย่างเหมือนกัน มันไม่ใช่แบบว่าแบบเข้าไปได้เลย แล้วแบบ ได้เลยแบบมีอะไรให้ทำง่ายๆไม่นะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเมืองเนี่ยเล่นยากตรงที่ว่า ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยจะรู้ว่า บางสถานที่ในนั้นอะต้องใช้เครื่องปั่นไฟโดยที่เราต้องไปเอาขยะมา ไงเป็นก้อนๆรวมกันอะเข้าใจไหมเหมือนเอามาแปรรูปให้เป็นเชื้อเพลิงได้ ส่วนตัวเราว่าเนี้ยอาจจะเล่นยากไปหน่อย แต่ว่าถ้าใครชอบ feel แบบลุยๆ เราชอบ แบบ Eco Lifestyle อะเราว่าคนน่าจะชอบ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูข้อดีข้อเสียแบบเจาะลึกดีกว่า ข้อดีข้อเสียของภาค Eco Lifestyle นะครับ ข้อดีระบบ Eco Footprint ที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของโลกในเกมได้จริง จากสกปรกเป็นสะอาด เพิ่มการผลิตพลังงานเอง เช่น โซลาร์เซลล์ กังหันลม และการรีไซเคิล ไอเทมของภาค Eco Lifestyle มีความสวยงามและทันสมัย แล้วก็เพิ่มความท้าทายในการเล่นแบบ Rags to Riches ด้วยการเก็บของเก่าขาย แล้วก็สำหรับข้อเสียของภาค Eco Lifestyle นะครับ ก็คือ map ใหม่อาจจะดูมีความสกปรกและโทรม จนกว่าจะถูก ทำความสะอาด ซึ่งอาจจะถูกบังคับให้ทำกิจกรรมบางอย่างตาม NAP ที่ไม่ได้ต้องการ ผู้เล่นที่ไม่ชอบการจัดการสิ่งแวดล้อมของ ฟีเจอร์นี้อาจจะปิดฟีเจอร์บางส่วนของ Eco Lifestyle ไป ธีมโดยรวมอาจจะไม่เข้ากับสไตล์การเล่นของผู้เล่นส่วนใหญ่ ส่วนตัวนะภาคนี้เลย เราคิดว่าคนที่ชอบอะจะชอบของความแบบท้าทายในการเล่นคือ Rags to Riches ด้วยการเก็บของเก่าขายใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบแนวเนี้ยอาจจะไม่ชอบไปเลย แล้วก็อาจจะไม่ซื้อ ส่วนตัวเรารู้สึกว่า ถ้ามีติดเครื่องก็ดี แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ได้แบบต้องการว่าต้องมีขนาดนั้น ส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่าภาคเสริมเนี้ย เหมาะกับคนที่แบบ ชอบมากจริงๆอะเพราะว่าถ้าใครที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบจริงๆเลยอะเพราะว่าเล่นยากส่วนตัวเราเล่นยากเลยแหละ ก็ประมาณนี้สำหรับภาค Eco Lifestyle ภาคต่อมานะครับทุกคนคือภาค Snowy Escape ภาค Snowy Escape มาในช่วงพฤศจิกายน 2020 ส่วนตัวนะ เราว่าภาคเนี้ยมันเป็นภาค ที่ 10 ของ expansion pack ใช่ไหม แล้วส่วนตัวเราเลยอะ่ะ เราชอบตรงที่ว่ามันมีให้เราเที่ยวหิมะใช่ไหม ถ้าใครชอบหิมะน่าจะชอบภาคนี้ แล้วก็เราสามารถพาซิมไปเล่นสกีปีนเขา หรือว่าแช่ออนเซ็นแบบ feel เหมือนเราไปญี่ปุ่นนะทุกคน สนุกตรงที่มีกิจกรรมหลากหลาย และมีวิวที่สวยงาม แล้วก็ ส่วนตัวนะ เราคิดว่าภาคเนี้ย คนที่ชอบแนวญี่ปุ่น แล้วก็ชอบแนวปีนเขาชอบภาคนี้แน่นอน เพราะมันมีทักษะต่างๆ อะไรให้เล่นเยอะมากมาย ก็ประมาณนี้แล้วกันก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูข้อดีข้อเสียแบบ ลงลึกเลย อาจจะไม่ลงลึกมาก แต่ก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะ สำหรับภาค Snowy Escape ข้อดีข้อเสียนะครับ ก็คือจะมี map ใหม่คือ Kumoribi ใช่ไหม Kumoribi ประมาณนั้นแหละอาจจะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็คือได้รับแรงบันดาลใจจากญี่ปุ่น มีความสวยงามและน่าเที่ยว เพิ่มกีฬาฤดูหนาว เช่น เจ็ตสกี สโนว์บอร์ด หรือว่าการปีนเขานั่นเอง เป็นกิจกรรมใหม่เนาะ แล้วก็ระบบไลฟ์สไตล์ที่เพิ่มมิติให้กับบุคคล หรือว่าบุคลิกของซิม และนิสัยการใช้ชีวิตของตัวซิมเนาะ กิจกรรม ตามเทศกาลและสถานที่สาธารณะที่มีเอกลักษณ์ในธีมญี่ปุ่น เพิ่มการเดินทางแบบ vacation ในโลกใบนี้ ข้อเสียนะคะ กิจกรรมกีฬาฤดูหนาวบางอย่าง เช่น การปีนเขาอาจจะรู้สึกซ้ำซากและใช้เวลานาน การไปเที่ยวพักผ่อนอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นการเล่นแบบ game pack มากกว่า expansion pack ไอเทมบางอย่างจะมีธีมญี่ปุ่นที่เฉพาะทางมาก ระบบไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ถูกใช้บ่อยเท่าที่ควรสำหรับผู้เล่นทั่วไป การได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเป็นเรื่องปกติ และอาจจะสร้างความน่ารำคาญให้กับคนที่เล่น ข้อดีอะเราว่ามีเยอะมากกว่าข้อเสีย แต่ว่าข้อเสียถามว่ามันก็ไม่ได้แบบเด่นขึ้นมาขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าเราให้เราวิเคราะห์เราชอบนะภาคนี้เพราะว่า เราชอบเมืองมันตรงที่ว่า มันมีความเป็นญี่ปุ่นมาก แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ชอบแนวญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ชอบ ถ้าใครชอบยุโรปอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้มาก แต่ว่าส่วนตัวเราชอบ เพราะว่ามันมีความแบบ ญี่ปุ่นหน่อย มันไม่ได้เอเชียแบบทางเอเชียเป็นแบบมีความญี่ปุ่นอันนี้เราว่า คนที่ชอบญี่ปุ่นชอบแน่นอน ประมาณนี้สำหรับ ภาค Snowy Escape ภาคต่อมานะครับทุกคนคือภาค Cottage Living มาในช่วงกรกฎาคม 2021 ภาค Cottage Living นะครับ ก็เป็นภาค expansion pack ที่ 11 ของเกม The Sims เนาะก็มันจะเป็นชีวิต feel ชนบท ถ้าใครชอบชีวิตชนบท เราว่ามาทางเนี้ยถูกต้องเลยแหละ เลี้ยงไก่ วัว แกะ ปลูกผัก ทำอาหารท้องถิ่น สนุกตรงที่ซิมได้ใช้ชีวิตแบบ feel ชนบท มีกระต่ายให้เลี้ยงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราว่านะ ถ้าภาคเนี้ยไปสู้กับภาคของที่มันมีม้า เราจำไม่ได้ว่าภาคอะไรอะถ้าสู้กับภาคนั้นอะเราว่าภาคนั้นอะจะมีความสนุกมากกว่า ในความคิดเรานะ แต่ว่าภาคนี้ถามว่าสนุกไหมสนุก มันมีเลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่าย อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มีลามาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูข้อดีข้อเสียดีกว่า สำหรับข้อดีข้อเสียของภาค Cottage Living นะครับ ข้อดีก็คือระบบทำฟาร์มที่สมบูรณ์และมีวัวไก่ลามะ ปลูกผักได้แบบขนาดใหญ่ แล้วก็มี map ใหม่เข้ามาที่ทำให้มีความบรรยากาศแบบชนบทที่อบอุ่นและสวยงาม มีการประกวดสัตว์ในเทศกาลที่น่าสนุก มีไอเทมต่างๆที่อยู่ในโหมดสร้าง มีความชนบท และมีความนิยมสูง แล้วก็มีความท้าทายของ Simple Living ใน Lot Trade ที่สนุกและท้าทายอ่านผิดอีกแน่ๆหรือเปล่า อันนี้เราขอโทษนะทุกคน ข้อเสียนะทุกคนไม่มีม้า ต้องรอภาคเนี้ยแหละ ภาคอะไรวะมาอ่านว่าอะไร House Ranch ไหม House Ranch ต้องมีภาค House Ranch หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ควบคุมได้ การดูแลสัตว์และพืชผลต้องใช้เวลาและความพยายามมาก สัตว์ป่ามีกระต่ายป่านก มีบทบาทที่ค่อนข้างจำกัด หากใครที่ไม่ชอบชีวิตแบบ slow life ก็จะใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์นี้ได้น้อย การปฏิสัมพันธ์ของสัตว์ อาจจะรู้สึกจำกัดเมื่อเทียบกับความคาดหวังของหลายๆคนเนาะสำหรับเราเราว่าภาคเนี้ย ถ้าใครชอบสัตว์ก็อาจจะชอบ เขามีระบบทำฟาร์ม แต่ว่าถ้าใครชอบม้าเราว่าไปภาคที่มีม้าดีกว่า แต่ว่าถ้ามีติดเครื่องเนี่ยเราแนะนำให้มีนะ มันก็สำหรับคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบ ประมาณนี้สำหรับ Cottage Living เราไปดูภาคต่อไปเลย ภาคเสริมสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็คือภาคเสริม High School Year มาในช่วงกรกฎาคม 2022 เป็น expansion pack ที่ 12 ของเกม The Sims นะครับ ก็จะเป็นชีวิตในวัยเรียน ที่เราจะพาซิมกลับไปในวัยเรียน เรียนหนังสือ เป็นทำกิจกรรมชมรม ปาร์ตี้หลังเลิกเรียน feel เหมือนมัธยมจริงๆเลยแหละ แล้วก็ฟีเจอร์หลักๆของมันก็คือเข้าชมรมกีฬา ดนตรี ศิลปะ ปาร์ตี้หลังเลิกเรียน กิจกรรมสังคมกับเพื่อน ก็สำหรับเรานะ ภาคเนี้ย เราชอบตรงที่ว่ามันไม่มีเหมือนกับภาคของ Discover University ภาค Discover University เนี่ย มันจะมีความเป็นชีวิตของมหาลัยสูงและบางอย่างมันไม่สามารถเข้าไปเล่นด้วยได้ เช่นไปนั่งเรียนด้วยเนี่ยมันเข้าไปเรียนด้วยไม่ได้ ข้อดีของ High School Year คือเข้าไปเรียนด้วยได้ อันนี้แหละคือข้อดี เดี๋ยวเราไปดูข้อดีข้อเสียกันดีกว่า ไปสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับ เราก็คือจะบอกว่าข้อดีและข้อเสียของภาค High School Year นะ ข้อดีก็คือสามารถตามไปที่โรงเรียนมัธยมได้และเข้าร่วมกิจกรรมในวัยรุ่นได้จริง เพิ่มท่าเรือที่มีความสนุกมากมาย มีชีวิตวัยรุ่นที่สำคัญ เช่นงานพรอม และการขอเป็นแฟน ระบบการใช้โซเชียลมีเดีย และการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ไอเทมต่างๆ จะมีความทันสมัยมากขึ้นและใช้ได้จริง ข้อเสียมีบั๊กจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่องการเรียนและการปฏิสัมพันธ์ในโรงเรียนช่วงแรก การเรียนอาจจะรู้สึกตื้น และเขินและซ้ำซากเมื่อเทียบกับ Discover University และก็แมปใหม่ค่อนข้างเล็กและไม่มีความโดดเด่นเท่าที่ควร การจัดการความสัมพันธ์แบบวัยรุ่นอาจจะเป็นเรื่องซับซ้อนและน่ารำคาญ ระบบการเลือกสอบในชั้นเรียน ยังทำได้ไม่ดีและมักทำให้ซิมพลาดโอกาสต่างๆได้ สำหรับเรานะ ภาคเนี้ย ถ้าใครชอบ feel มัธยมอะมาภาคเนี้ยจะถูกใจมากกว่า Discover University แต่ถ้าใครอยากไปทาง Discover University หรือว่าทางมหาลัยอะไปภาคนู้นจะตอบโจทย์มากกว่า High School Year แน่นอน ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของภาค High School Year สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ EP ที่ 3 เราจะลุยกันตั้งแต่ Going Together จนถึง Enchanted by Nature เนาะ ก็เราจะลุยกันถึง 7 ภาคเลยเนาะใน EP ที่ 3 ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 แล้วก็มาดู EP 2 ของเราเนาะ ก็เราก็จะกลับมาทำ YouTube ให้ได้มากขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเลยก็อยากกลับมาทำ บางทีเราก็อาจจะหมดไฟไปหรือว่าอะไรไปเนาะ แต่ว่าถ้าพูดจริงๆว่าเราก็เข้าใจ เพราะว่าเราเพิ่งแบบมาทำไม่ทำได้เพิ่งไม่ถึงปีด้วย ไม่กี่เดือนด้วย เราก็รู้สึกว่าเราควรทำแบบบ่อยๆมากกว่าที่เราไม่ควรที่เราจะแบบทิ้งไปนานอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์เกมต่างๆ เช่น inZOI ROV Identity V The Sims อะไรอย่างงี้ก็จะพามาให้ดูเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ มารับชมรับฟังคลิป EP ที่ 2 ของเกม The Sims เนาะก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกก็คือ ตอน EP ที่ 3 ตอนจบเนาะเราจะทำการสรุป ทุกอย่างว่าภาคนี้เหมาะกับใครบ้าง ภาคนี้ไม่เหมาะกับใคร อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ